อืมครั้งแรกเลย
โดย
อืมครั้งแรกในชีวิตของอ่าน้องน้ำเพิ่นเนาะ อืม ก็ตั้งแต่ ตามความได้หรือว่าเป็นตัวคนใหญ่ขึ้นมากอะเพิ่งที่ได้รับข่าวดีจากทั้ง บ่าวยาวเนาะ
โดย
ที่ว่าเป็นคนแรกเนาะ
โดย
เหตุให้ทั้งอ่า น้องน้ำได้เห็นเงินก้อนใหญ่ โอ้ อ่าสบายดีเด้อแม่เด้อ
โอ้ย
ป้าพี่น้องผู้เพิ่นมาไปหาพื้น อุ้ยบ่นักบ่อันนี้นะ
หนักเอ้ย
ฮึ ฮึอุ้ย ผู้พี่น้อง ฮึ ฮึ ฮึน้องน้ำมันก็ได้ซอยทั้งแม่เพิ่นเนาะเพราะว่า อืม พี่น้อง ฮ่าโต ครับ ทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดจุกูจุคนเนาะ เป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ทางโยธิยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวด อ่าพาเพลินคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมฝากให้กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับทางน้องหนวดเนาะเพื่อว่าน้องหนวดจะได้มี รายได้ให้ทั้งค่าขนมน้องอาตี้เนาะพี่น้องครับ ขอขอบคุญขอบคุณที่ทั้ง เอฟ ซี เข้ามาเบิ่ง อ่าไปบ่ขามโฆษณาเนาะ วันนี้ก็ ลุงหนวดก็ได้เข้ามาทั้ง อ่าบ้านสาวหน้าเพื่อนซีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ พอดี ว่า บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่พี่น้องเว้ยเพราะว่า เพิ่นว่าเพิ่นไปหาอ่า ยอดดอกไม้นะดอกดอกหญ้าพี่น้องที่ว่าไปเห็น ไปการพ้อยนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นแต่ละมื้อเพิ่นก็ไปหานะพี่น้องเพราะว่าลุงหนวดก็เข้ามา อ่ารอบ เดียวตั้งแต่ อันหลาย เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นเนาะพี่น้องขอโทษขออภัย ก็หาที่เริ่มเข้ามาหาที่เข้ามาอีกรอบสองรอบนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็จังไดก็ไป อ่าไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่อยู่เนาะไปไปเบิ่งกัน อ่าพี่น้องเปิดภาพมาก็อยู่กับเพื่อน อ่า น้องน้ำเพื่อนซีเนาะพี่น้องเพราะว่า สภาพเพื่อนซ่านเพิ่นก็ อย่างที่เห็นนะพี่น้องเลย เช แห้งขนาดเลยพี่น้องแบบเตเชได้เลยพี่น้องกู เพราะว่า อยู่กันแปดคนเลยพี่น้องในเฮือนหลังนี้นะ ที่ว่า เห็นว่าจะเชที่ก็อยู่กันหมดหน่อยได้แปดคนนะพี่น้องเนาะเพราะว่า ไม่ขับไม่อย่างไรโอ้ยผู้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ ให้ลุงหนวดถ่ายครับ ให้เบิ่งภายนอกกันเนาะพี่น้อง
บ่ได้ไปเอาพื้นนำแม่
อืม พี่น้องเอ้ย ภาพเฮือนชานเพิ่น นี่คือเฮือนของน้องน้ำเนาะ
แม่เพิ่นเพิ่น
เพราะว่า หนวดเคยได้เข้ามาถ่ายรอบนึงแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าก็เฮ็ดสู้บ่ดีเพิ่นนะพี่น้อง
ฮะอะไรกะเดี๋ยวลุงหนวดพาเขาไป อ่าถามไปไทยทั้งน้องน้ำเพิ่นเนาะ
สู้เอาแหละพี่น้อง
อ่าตัดภาพมาอยู่กับน้องน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะน้อง น้องน้องน้ำอ่าสาว
เบิ่ง เบื้องหลังของลุงหนวดพี่น้องไอ้บัด
สาว สาวงามเพื่อนซี่เนาะพี่น้องเนาะกะ ทักทายสบายดีเด้อน้องน้ำเด้อ
สบายดี
เด้อ
นี่คือเบื้องหลังของลุงหนวดพี่น้อง
<laughs> น้องหนวดกะยังบ่ได้เคยถ่ายทั้งน้องทั้งนุ่งจักเถื่อเนาะเพราะว่า
ยังบ่เคยบ่เจ้าลุงหนวด
ยังเพราะว่ามีมากะ ได้ทั้งสัมภาษณ์ทั้งพ่อเพิ่นพี่น้องไว้แต่กะ กะตอนนั้นก็กับแม่เพิ่นนั่นแหละแต่ว่าก็บ่ค่อยฮู้เรื่องปานใดดอกบอกตัวตัวเตี้ยเนาะลุงหนวดก็ได้
อืม
บอกยังบ่เก่งพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ
อืม
อืมมื้อนี้นี่บ่ได้ ไปทางใดแม่นบ่
แม่นอยู่เรือน
อยู่เฮือนอ๋อได้ยินเสียงข่อยบ่เนาะนี่อ๋อมีไมค์ทางเจ้าเนาะ
เอ้าไมค์ของข่อยได้น่ะบ่ได้เกี่ยวได้น่ะ <laughs> ไมค์ของข่อยได้เจ้าก็เอาให้แล้วนิบอีกได้บ่
อ๋อ ข่อยเห็นคือกันข่อย ว่า
เอา <laughs> ไมค์ของข่อยมันก็เข้าของข่อยไปแล้วอ่ะ <laughs> อืมโอ้ยลุงหนวดเนี่ย
อ้าวเนาะ เออ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เอาให้แล้วนิบก็ได้อ่า
เจ้าใส่อ่ะ
นิบคนละข้างอ่า
ติดกันเลยบาดนี้
ติดกันละบัด
อ๋อมื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนติ
บ่อยู่เรือน
อื
เมื่อยพัก
ม อันบ่ได้ไปหาอาอาอาต๊อกนำเนาะ
แม่น
อืม
อ่ะอิหยังคืออะตอก
บ้านเจ้าข้อยเอิ้นว่าตัง
อาตอง
คนลาวเอิ้นว่าแคม
อ่า อ่าตองไหนลุงหนวดเจ้าอ่ะ
อาตอง
อะตังอะตัง
อ่าตอก
โอ้
อะตังแล้วคนลาว
อ่าขอ
โอ้ยเนาะ
เทิง
ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ มันก็อยากเข้าคล้ายๆกันนิดนึงเนาะ
โดย
อัน แล้วขออนุญาตถามได้ว่ามื้อนี้ พ่อแม่จะไปทางไหน
อีพ่อจักแหละไปเต็มกินอีแม่ไปเอาผืน
ไปเอาพื้น
นี่ไปเอาพื้นเนาะ
แม่น
เจ้ามื้อนี้อยู่เฮือน
อยู่เรือน
พักผ่อนเนาะ
โดย
อืม
เอาจะให้ทางลุงหนวดเพิ่นคุยกับน้องน้ำเพิ่นไปก่อนเนาะเดี๋ยวสิ ไปเอาหมากไม้มาให้น้องน้ำเพิ่นก่อน
อ๋อมื้อนี้อยู่เฮือนเพิ่นบ่ได้ไปทางใดเนาะพี่น้องอัน อ่า ทั้งลุงหนวด จะถามว่า อัน เฮือน เซ่ๆแบบนี้จะนอนอยู่ไส
ไปนอนเรือนป้าข้อย
นอนเฮือนป้า
โดย
อ๋อเพิ่นนอนเฮือนป้าเนาะพี่น้องว่า นอนอยู่นี่กันจะคนจะนอนในเฮือน
เจ็ดคน
นอนเจ็ดคน
โดย
อ๋อยกเว้นทั้งเจ้าแม่นบ่
แม่นน้องข้อยก็นอนเรือนป้าข้อยแต่อ้ายข้อยผู้หนึ่งไปนอนเรือนหมู่
อืม อ๋อจะมีไอ้ผู้หนึ่ง
โดย
อ๋อ มีไอ้ผู้หนึ่งเนาะ เนี่ยที่นี่ อย่างที่ลุงหนวดได้เห็นอ่าคลิป ของทางบ่าวยาว อ่าเป็นก็เป็นน้องของลุงหนวดเองเนาะ
โดย
เพิ่นได้มา แจ้งข่าวดีนะแม่นบ่
โดย
อืม เป็นไงความรู้สึก
ดีใจ
ดีใจ
โดย
อืม ใจแห้งว่ะ
โดย
เคย เคยแบบดีใจกูนี่อยู่บ่หรือว่า
ดีใจละ
ยังบ่เคยจักเทื่อแม่นบ่
บ่เคย
อืมครั้งแรกเลย
โดย
อืมครั้งแรกในชีวิตของอ่า น้องน้ำเพิ่นเนาะ อืม ก็ตั้งแต่ ตามความได้หรือว่าเป็นตัวคนใหญ่ขึ้นมากะเพิ่งที่ได้รับข่าวดีจากทั้ง บ่าวยาวเนาะ
โดย
ที่ว่าเป็นคนแรกเนาะ
โดย
เหตุให้ทั้งอ่า น้องน้ำได้เห็นเงินก้อนใหญ่พี่น้องเว้ย อ๋อตำรวจก็ อ่าแสดงความยินดีด้วยเนาะ
โดย
อ๋อ มาที่นี่เรื่องผู้ขึ้นผู้ชาตินี่ ทางบ่าวยาวเพิ่นได้บอกหรือบ่
บอกแล้ว
อ๋อ บัดนี้ยังดีใจแบบ ไปใหญ่แล้วเนาะแบบดีใจแบบเห็นยังบ่ออกได้เนาะ
แม่นแหละ
แบบว่าทางน้องน้าเพิ่นก็ ตั้งแต่จำความได้ก็เกิดมาเป็นตัวคนเนาะว่าซั่นนะก็แบบว่ายังบ่ได้ อ่า รับความอบอุ่นจากที่ว่าได้รับที่ว่าประเภทแบบ อ่าเป็น เงินเนาะ
โดย
ที่ว่าก้อนใหญ่ๆจากเถื่อนะพี่น้องบ่เคยได้ยินข่าวดีแม่นบ่
โดย
อืมบาง
เคยได้จับได้บายอยู่บ่แบบนี้
บ่เคย
บ่เคยเนาะเป็นครั้งแรกของน้องเพิ่นพี่น้อง
โดย
อืม
เว้ามาแล้วก็น้ำตาทั้งน้องเพิ่นก็ไหลแล้วพี่น้องโอ้ยเนาะ
ก็ แสดงความยินดีเนาะเพราะว่าทางบ่าวยาวเพิ่นก็ได้เข้ามาแจ้งเป็นที่เรียบร้อยเนาะว่า
โดย
อ่า ข่าวดีให้กับน้องเพิ่นเนาะว่าจะได้ชื่อสงชื่อเสา มาให้ทั้งน้องน้ำเพื่อว่าจะได้เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้ทั้งครอบครัวเพิ่นเนาะ อืมเพื่อว่าจะให้น้องน้ำอยู่ดีเป็นสุขเนาะพี่น้องเนาะ อืมก็ ขอขอบคุญขอบคุณทั้งอ่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่แบบว่า <coughs> ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทั้งน้องน้ำเนาะ อืม ก็ ดีใจตื้นตันแห้งพี่น้องจนน้ำตาไหลเลยนะพี่น้องเอ้ย อืมน้องหนวดก็ดีใจแทนเพิ่นนี่ดอก น้ำกัน
มันก็ ไผคือกันนะลุงหนวดคันสมมุติว่าสิ่งที่เราบ่เคยไล่เราบ่เคยเห็นเราเห็นเราไล่แหละ
อืม
โอ้ มันก็ตื้นตันอยู่ได้เนาะ
โดย เพราะว่า ตั้งแต่อ่าตอนนี้อายุจักปีนะ
สองปีแล้ว
สามปี
โดย
คิดเบิ่งพี่น้อง อายุสามปีแล้วพี่น้อง หาจะได้เห็นเงินก้อนใหญ่ ที่ว่าทั้งว่ายามว่าอ่า แจ้งข่าวดีเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะพี่น้อง กะ เพิ่นกับ บ่ฮู้ว่า สิเว้าจังใดเนาะ บัดที่นี่ถามว่าปลูกเฮือนปลูกชานเนี่ยดินดอนตอนหญ้าเจ้าดิ
ดินดินนี่ดินน้าสาวข้อยเอง
ดินน่ะสาว
โดย
อืมแบบ เพิ่นให้อยู่แบบใด
แบบให้อยู่ซื่อๆขายบ่ได้ แต่
ขายบ่ได้
เราบ่รู้แหละ เรื่องนี้
อืม ถ้า ขายบ่ได้แต่ปลูกเฮือนปลูกชานเป็นสิบ่มันสิบ่ลำบากบ่
บ่รู้จักแหละ
อืม มันก็เนาะก็ช่วงนี้ก็คิดหนักอยู่ได้พี่น้องเว้ย แต่ก็ มันก็ต้องทำใจเนาะเพราะว่า บ่มีหม่องอยู่หม่องเซาพี่น้องเอ้ยอาศัยไผเพิ่งเพิ่นเนาะ อืมเป็นนี่ก็เป็นดินทั้งดินของน้าสาวของ อ่าน้องน้ำพี่น้องเพราะว่า เพิ่นก็ ขออยู่เนาะ เพิ่นให้อยู่แบบ แต่ว่า ให้อยู่ชื่อพี่น้องแต่ว่าให้อยู่แบบใดก็ ในทางตำรวจก็ยังบ่ได้ฮู้รายละเอียดเนาะเพราะว่าต้อง ถ้าถามทั้งเอ่อเจ้าตัวของดินเพิ่นเนาะว่าให้อยู่ในฐานะแบบใดเนาะตำรวจก็ยังบ่ค่อยฮู้ค่อยทราบเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีแต่ว่า ถามรายละเอียดเนาะ อืม เป็นของน้าสาวเป็นน้องของ ของพ่อเจ้าเนาะ
แม่น
อืมอืมอืม พาไปเบิ่งเฮือนหน่อยไป อ๋อพี่น้องเรือนซานเพิ่น นอนแต่ว่าทั้งน้องหน้าเพิ่นน่ะไปนอนอยู่เฮือนของอ่าอย่างนั้นน่ะสาววะ
ของ นอนเรือนป้า
เฮือนป้า
โดย
อืม เพิ่นไปนอนเฮือนป้าพี่น้องเว้ย อ๋อเอาเดียว เอาเดี๋ยว เอาจบคลิปเลย
เอา เอา
เพิ่นก็ ภาพเรือนชานเพิ่นเนาะพี่น้อง เตเตเซอยู่ มื้อนี้กินข้าวกินน้ำกันยังมื้อนี้
กินกับ อิหยัง หมี่แล้วกินกับไข่ไก่
อืมเขาก็มีติ
โดย
อ๋อ
แม่มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วผู้พี่น้อง อืม แม่พอน้องน้ำเพิ่นพี่น้องอืม โอ้ อ่าสบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดี โอ้ย
ป้าพี่น้องผู้เพิ่นมาไปหาพื้น อุ้ยบ่นักบ่นี่นะ
หนักโอ้ย
ฮึ ฮึ อุ้ย ผู้พี่น้อง ฮึ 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 น้องน้ำมันก็ได้ช่วยทั้งแม่เพิ่นเนาะเพราะว่า อืม พี่น้อง ฮ่าตัว เป็นยังไง
มือ
นัก เมื่อยบ่ อ๋อ พี่น้องเพิ่นก็ได้ซอยแม่เพิ่นเนาะ อืม อืม อัน ไปหาวิชีนี่นะ
หาอยู่ภูพุ่นละ
อยู่ภู
โดย
ป้า ตัวพี่น้อง ของแม่ ไปหาพื้น อยู่ภู เฮ็ดได้เอาพันผ้าพันเอานี่
พันผ้า
อ๋อพี่น้องเด้อนี่
เอาผ้าพันเอา
อันไป แต่เช้าคุณบ่
โดย
ข้าวน้ำจำปาต้องกินนะบ่นี่
กินแล้ว
กินแล้วบ่ อืม กินกับยังอะนะ
มีน้องให้และกับไข่ไก่
อ๋ออืมอืม อืม กินมีพี่น้องเลย ก็ มีแต่ว่านี่บ่
เลย
อ๋อ เนาะ นี่ก็ทาง น้องน้ำเพิ่นเนาะ ฮ่าตัว มันยังอะนะอันมือเจ้านะ
หน่อไม้
ละไหม
หน่อไม้สิมาให้ได้ได้นะ
บ่ได้หลาย
โอ้เบิ่งพี่น้อง
นิดเดียว
โอ้จังสิพอกินนี่นี่มันบ่มีติ
พอแล้วบ่มี
บ่มี
อืมเนาะ สิขายก็บ่ได้สิแกงก็บ่พอพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดบาดนี้ เพิ่นก็มาเมื่อยพี่น้องเนาะเพิ่นก็นั่งหน้าหน้ากำกำเครียดพี่น้องเอ้ย ไก่ว่าผู้ผู้เดียวเห็นผู้ผู้บ่
โดย
อ๋อ ผู้อันเดียวเห็นนี่ เห็นพี่น้องแต่ว่าย่างไปเพื่อจะฮอดนี่บ่ได้ใกล้เลยพี่น้องเพราะว่า อ่าค่อยเห็นไกลชื่อ
อยู่พูนไกลเลยพู
น้องน้ำเคยไปบ่
เคยไปหาเข็ม
หาหา
มาแค่ไปอาบพืชนั่นน่ะ
หาเข็ม
หาแคมนะ
อ๋อหาหาดอกอะตองเนาะ อืม
แม่น
มันนี่ก็จะลมในจักหน่อยเนาะ น้องน้ำเฮือนเซเนาะพี่น้องเนาะกะ เพิ่น บัด บัดพี่เวลาอันแดดส่องมันยังเหลืองพี่น้องเว้ย
อืม
เพิ่นคือสิขาดเลือดขาดยางนะเนาะ นี่ก็ยังบ่ได้ไปหาหมอหาหมอเทื่อแม่นบ่
แม่น
อืม ไป บ่เคยกวดเนาะว่า ขาดเลือดขาดยางหรือว่าเป็นโรคอย่างแบบใดก็ยังบ่ได้ฮู้เนาะ
โดย
อืม คือว่าการสิไปก็ คือว่าเนี่ยจะหาดอกหยังนะดอกอะตองเนาะ
โดย
มื้อละ เจ็ดสิบพัน กีบพี่น้องเอ้ยมาวิแบ่งออกจากนั้นส่วนนั้นซื้อปลาแดกแป้งนัวก็เรือก็บ่ได้เนาะ แต่ก็อีกอย่างหนึงเพิ่นก็ยังเป็นเศษเป็นสาวเนาะก็
คนเลย
อยาก ชื่อแบบ แนว เพิ่นได้หยัง อ่าน้ำหงน้ำหอมได้แหละเนาะเด็กหน่อยเนาะเพราะว่าเพราะได้เพราะว่าเพิ่นก็เป็นผู้สาวแล้วเนาะอายุจักปีแล้วตอนนี้
สาวปีแล้ว
ยี่สิบปี
โดย
อืม ตัวเลยเนาะอายุ
ทายบ่บอก
อืม อืมไผน่ะ
น้องค่อย
น้องบ่น่ะ
โดย
ยี่จะอันมายี่จะอันไว้ยี่จะอันไว้
น้องน้อยเพิ่นก็ได้
อืม
โอ้พี่น้อง
ป้าใช่ไหมป้าใช่ไหม
ย่อไปใช่ไหม
น้องกับพ่อน้องพี่น้องเอ้ยผู้น้องกับแม่มันไปหาพื้นเนาะ อืม
ป่ะ
อืม อ่า
จนให้ตา
อืม ป้า เนาะขนาดว่า พากันเฮ็ดขยันทำนี่แล้วยัง บ่กุ้มอยู่กุ้มกินเนาะ
เออ
อืม อ่า เป็นอ่าเป็นได้แม่ที่ว่า เมื่อวานนี่ทั้งอ่าลุงหนวดได้เบิ่งจากคลิปของทางบ่าวยาวมาแจ้งข่าวดีเมื่อวานนี่ดีใจบ่
ใจ
ดีใจ
โดย
อืม ดีใจแห้งบ่
โดย
เคยเคยมีคนมาแจ้งบ่แต่เกิดมานี่ ยังบ่เคย แบบแจ้งข่าวดีแบบนี้นะ บ่เคยจักเทื่อเลยติ
บ่
ครั้งแรกบ่
แม่
ครั้งแรกในชีวิตเลย ครั้งแรกในชีวิตเลยพี่น้องเว้ยที่ว่า อ่าได้ยินข่าวดีนอกจาก ทางทีมงานสายบุญของเขาแหละได้มาแจ้งกับบ่าวยาวเนาะก็คือเป็นทางอ่า น้องชายของน้องหนวดเองนะพี่น้องเลยเนาะเพิ่นได้มาแจ้งข่าวดีว่าทางน้องน้ำเมื่อวานนี้เนาะ กะทางน้องหนวดก็ดีใจน้ำ เนาะที่ได้มีผู้ใหญ่เข้ามา สนับสนุนอุ้มชูทางน้องครอบครัวของน้องน้ำเนาะ วันนี้เพิ่นก็มาแต่หาพื้นหาดัวโอ้น้อยๆกับ โอ้บ่ได้เอาพี่น้องเอ้ยน้อยน้องเพิ่นก็ได้ อ๋อ โอ้ ฮ่าจ้า ใช่ก็ คลิปนี้ก็ถือว่า มีเนาะมีแต่จะได้ฝาก
แต่ที่เจ็ดอันนี้
ถ่ายคลิปกับฝากล่ำลาทั้ง เอ พี เนาะน้องน้ำเนาะ ให้ ว่าลุงหนวดจะได้จบคลิปเลยเนาะ
เลย
สบายดีเด้อ
เลย
อ่า สบายดีเด้อ
เลยสบายดี
เดี๋ยว อ่าอ่าอ่า
ให้ดีๆมีแฮง
เดี๋ยว เนาะพี่น้องก็ ตอนนี้ก็ ถ่ายคลิปนี้ก็ถือว่าจะได้ ทุกคนก็จะได้จบคลิปเนาะพี่น้องเนาะก็ มีแต่ อ่าฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจทางอ่า ลุงหนวดเนาะเพื่อว่า จะมีกำลังใจทำคลิป ใหม่ๆให้ทั้งอ่า พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชม เรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ คือ อยู่เฮือนของ น้องน้ำ สาวงามหมู่บ้านเฮือนเซเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เบิดจุกกูจุกคนเนาะที่กลับมาเป็นกำลังเชียร์แห่งใจให้กับลุงหนวดแล้วก็ อ่าถ้าลุงหนวดว่าผิดพลาดประการใด บ่ถือบ่ต้องก็ขอโทษขออภัย พี่น้องเนาะ ถ้าคลิปนี้ก็บ่ยังหลายไม่ได้ฝากให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง สุขภาพเข้มแข็ง ร่ำรวยเงินทอง เฮงๆปังๆเบิดจุกกูจุกคนเนาะไปเด้อบ๊ายบาย